สวัสดีค่ะ คลิปนี้นุ่นอยู่ที่ตัวเงินตัวทองคาเฟ่นะคะ คาเฟ่เปิดใหม่ย่านพระราม2ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ที่นี่จะเก็บค่าเข้าคนละ 50 บาทนะคะ สามารถนำคูปองตรงนี้ไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้เลยค่ะ คาเฟ่ตัวเงินตัวทองเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะคะ คนก็จะเข้ามาเที่ยวมารีวิวเยอะมากๆเลยค่ะ แนะนำว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์น่าจะรอนานนะคะ เพราะว่านุ่นมาวันธรรมดาก็รอกาแฟประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ คนเข้ามาในร้านเรื่อยๆเลยนะคะ เข้ามาตลอดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบรอก็แนะนำว่ามาวันธรรมดาดีกว่านะคะ ที่นี่นะคะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ โซนที่นุ่นจะพามาดูตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนซุ้ม น่าจะซุ้มไม้ไผ่นะคะ ติดอยู่กับป่าจากเลยค่ะทุกคน เงียบสงบดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็เหมาะสำหรับแบบนั่งโซนนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้คือโซนด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะมีชั้นบนด้วยค่ะ ชั้นบนสวยมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับซุ้มตัวเงินตัวทองใหญ่มากๆเลยนะคะ ชั้นบนนี้มีมุมให้เราเดินถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งนุ่นไม่ได้เดินไปทุกจุดนะคะทุกคน เพราะว่าวันที่นุ่นมาแดดค่อนข้างจะร้อนค่ะ แต่โซนที่นุ่นแนะนำก็น่าจะเป็นโซนซุ้มบาหลีตรงนี้นะคะ ติดกับป่าจากเลยค่ะ ถ่ายรูปเก๋มากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบแนวสไตล์บาหลีนะคะ นุ่นแนะนำโซนชั้น2ตรงนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นุ่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ คาเฟ่ตัวเงินตัวทองนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ยอมรับว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูทุกมุมนะคะ แต่ก็สวยงามมากๆเลย ถ้าใครอยากลองมาเที่ยวก็ผ่านมาพระราม2ก็ลองแวะกันมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย